จงรับผิดชอบชีวิตคุณให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะรับผิดชอบในความเป็นอยู่ของชีวิตคุณ คนนั้นก็คือตัวคุณเองครับ ถ้าคุณเองอยากจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณพบเจอในชีวิตอย่างเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นระดับความสำเร็จของคุณ ผลลัพธ์ที่คุณสร้างขึ้น คุณภาพของความสัมพันธ์ สุขภาพ ความแข็งแกร่งของร่างกายคุณ รายได้ของคุณ หนี้สินของคุณ ความรู้สึกของคุณ ทุกๆอย่างเลยครับ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงไหมครับ อันที่จริงแล้วพวกเราส่วนใหญ่ถูกปลูกฝังให้กล่าวโทษสิ่งต่างๆ นอกจากตัวเองว่ามีส่วนทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่เราไม่ชอบ เราโทษพ่อแม่ เจ้านาย เพื่อน เพื่อนร่วมงาน ลูกค้า คู่ชีวิต ดินฟ้าอากาศ เศรษฐกิจ และความยากจน เรากล่าวโทษทุกคนหรือทุกสิ่งที่เราเนี่ยพึงสามารถกล่าวโทษได้ แต่เราไม่เคยต้องการมองว่าปัญหาแท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ทั้งๆที่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองครับ หลายคนเฝ้าแต่ถามตัวเองว่าทำไมถึงยังไม่ได้สร้างชีวิตและผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการ แต่คุณเองนั่นแหละครับ ที่จะต้องสร้างคุณภาพให้กับชีวิตของคุณ ที่จะดำเนินต่อไป และผลลัพธ์ที่คุณจะทำให้มันเกิดขึ้น คุณเท่านั้นไม่ใช่ใคร ในการประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในชีวิต และการประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณก็คือ คุณจะต้องรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะน้อยไปกว่านี้เนี่ยไม่ได้เลย การรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราจะต้องยอมรับว่าเราเท่านั้นที่เป็นคนเดียวที่เป็นคนสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเอง นั่นหมายถึงคุณจะต้องเข้าใจว่าคุณเป็นต้นเหตุของประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิต ถ้าคุณต้องการสำเร็จจริงๆ คุณจะต้องรู้ดีว่าคุณจะต้องเลิกกล่าวโทษ เลิกบ่น แล้วหันมารับผิดชอบชีวิตทั้งหมดของตัวเอง นั่นหมายถึงผลลัพธ์ทั้งหมด ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว นี่คือเงื่อนไขที่ต้องเกิดขึ้น ก่อนที่คุณจะสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาครับ มีเพียงแต่การยอมรับว่าคุณเป็นคนสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา จนถึงตอนนี้เท่านั้น ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมการสร้างอนาคตที่คุณปรารถนาขึ้นมาได้ ถ้าคุณเองตระหนักรู้ว่าคุณเองที่เป็นคนเดียวที่จะสร้างเงื่อนไขต่างๆในปัจจุบันขึ้นมา คุณก็จะสามารถกำจัดและสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ ตามที่คุณต้องการ คำถามคือ คุณเต็มใจที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับ ก่อนที่คุณจะเริ่มรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องทิ้งข้อแก้ตัวไปให้หมดซะก่อน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความผิดพลาดทั้งหมดมาจากผู้คนที่ชอบแก้ตัวจนเป็นนิสัย พวกเขามักจะอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่จนเป็นนิสัย ถ้าคุณต้องการสร้างชีวิตในฝันของคุณ คุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงเลิกใช้ข้อแก้ตัว เลิกอ้าง เลิกบ่นได้แล้ว ถึงเรื่องราวของการตกเป็นเหยื่อในชีวิต เลิกยกสารพัดเหตุผลว่าทำไมเนี่ยคุณถึงทำไม่ได้ ทำไมเนี่ยคุณยังทำไม่เป็น ถึงเป้าหมายช้า หรือว่าทำไมคุณถึงยังไม่ลงมือทำจนถึงตอนนี้ และเลิกกล่าวโทษสถานการณ์ภายนอก คุณจะต้องทิ้งมันไว้ตลอดกาล คุณจะต้องยึดตำแหน่งที่คุณมีอำนาจในการสร้างการเปลี่ยนแปลง จงทำสิ่งที่ถูกต้องและต้องทำ และสร้างผลลัพธ์ที่พึงปรารถนาเอาไว้เสมอ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม คุณจะเดินหน้าต่อไป และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ที่คุณเลือกที่จะไม่ใช้อำนาจนั้น อาจจะเป็นการเพิกเฉย ความไม่รู้ก็ได้ ความกลัว และความต้องการเป็นฝ่ายถูกอยู่ตลอดเวลา ความต้องการที่จะรู้สึกเป็นคนสำคัญ ปลอดภัย แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าเหตุผลมันคืออะไร เพราะฉะนั้นนั่นมันไม่สำคัญครับ อดีตก็คืออดีต สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณเนี่ยในตอนนี้ก็คือ คุณจะเลือกอะไรต่อไป จากนี้นะครับ คุณจะต้องลิสต์มาเลยว่าความชัดเจนของคุณเนี่ยมันคืออะไร คนที่รู้ว่าตัวเองจะไปไหนเนี่ยย่อมทรงพลังกว่าจริงไหมครับ มันเป็นทางเลือก คุณเลือกที่จะแสดงให้เหมือนกับว่า คุณเนี่ยได้รับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อทุกสิ่งที่คุณเกิดขึ้นหรือเปล่า สรุปง่ายๆนะครับ การรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ ไม่ว่ามันจะออกมาดีหรือร้ายนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณมีส่วนร่วมและรับผิดชอบ มันไม่ใช่การโทษตัวเองนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้รับผิดชอบเนี่ย มักจะบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนถูก เขาผิด แล้วก็มีข้ออ้างต่างๆนานามากมาย กล่าวโทษคนอื่น นั่นแหละครับ เรียกว่าไม่รับผิดชอบ ถ้าบางอย่างไม่ได้เป็นไปตามแผนการที่คุณวางเอาไว้ คุณก็ควรจะถามตัวเองว่า ฉันทำให้เป็นอย่างนั้นได้ยังไง ตอนนั้นเนี่ยฉันคิดอะไรอยู่ อะไรคือสิ่งที่ฉันเชื่อ ฉันพูดอะไร หรือว่าฉันไม่ได้พูดอะไรออกไป อะไรที่ฉันทำลงไป หรือว่าฉันไม่ได้ทำ ซึ่งก่อให้เกิดผลลัพธ์นั้น ฉันทำให้คนอื่นเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างนั้นได้ยังไง แล้วครั้งต่อไปเนี่ยฉันจะต้องทำอะไรให้ต่างออกไป เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ฉันต้องการ การที่คุณเนี่ยตอบสนองต่อทุกเหตุการณ์แตกต่างกันไปจะเท่ากับผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นสมการก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์บวกกับการตอบสนองเท่ากับผลลัพธ์ แนวคิดพื้นฐานก็คือว่าผลลัพธ์ทุกอย่างที่คุณเนี่ยประสบพบเจอในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวก็ตามนะครับในตอนนี้ ความร่ำรวยหรือความยากจน สุขภาพดีหรือว่าความเจ็บไข้ ความสนิทสนมหรือว่าความห่างเหิน ความสดชื่นหรือว่าความกังวล ทั้งหมดนี้เป็นผลที่ได้มาจากวิธีการต่างๆที่คุณตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันของคุณ ถ้าคุณไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้รับในปัจจุบัน คุณมีทางเลือกอยู่สองทางครับ ข้อหนึ่ง คุณอาจจะโทษเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่เกิดผลลัพธ์ของคุณ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณสามารถนะครับที่จะโทษเศรษฐกิจ สภาพอากาศ การขาดแคลนทุนทรัพย์ การขาดการศึกษา ขาดโอกาส เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เรียกว่าการโทษและไม่รับผิดชอบ ถึงแม้ว่าโลกภายนอกเนี่ยอาจจะดูสอดคล้องกับสิ่งที่คุณคิดก็จริงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะครับ หรือว่ารายได้ของคุณอะไรก็ตาม แต่ว่ามันไม่มีทางเป็นปัจจัยที่จะมาจำกัดศักยภาพของคุณได้ สิ่งที่หยุดยั้งคุณเนี่ยไม่ใช่เงื่อนไข และสถานการณ์จากโลกภายนอกนะครับ แต่เป็นตัวคุณเองต่างหากที่คิดและหยุดยั้งตัวเราเอง เราเนี่ยมักจะเฝ้าคิดถึงแต่ข้อจำกัด และแสดงแต่พฤติกรรมที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกพ่ายแพ้ เราแก้ตัวให้กับนิสัยที่บ่อนทำลายเรา เช่น การดื่มเหล้า การสูบบุหรี่ ด้วยเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น เราไม่สนใจข้อมูลป้อนกลับที่เป็นประโยชน์เลย ไม่เพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเอง พัฒนาไปข้างหน้า เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ มัวแต่เสียเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องในชีวิต ร่วมวงนินทาไร้สาระ กินอาหารที่ทำลายสุขภาพ ไม่ออกกำลังกาย ใช้เงินมากกว่าที่หามาได้ ไม่ยอมลงทุนให้กับอนาคตของตัวเอง ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความขัดแย้งที่จำเป็นต้องเผชิญ ไม่พูดความจริง ไม่กล้าขอในสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ได้แต่นั่งสงสัยว่าทำไมชีวิตของเราเนี่ยไม่ไปไหนสักที แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำกันครับ พวกเขาโทษทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งไม่เป็นตามที่พวกเขาต้องการ ว่าเกิดจากเหตุการณ์และสถานการณ์ภายนอก พวกเขามีข้อแก้ตัวสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเสมอไปครับ ข้อสอง คุณสามารถตั้งสติและเปลี่ยนการตอบสนองต่อเหตุการณ์ทุกอย่างที่เป็นอยู่ จนกว่าจะได้รับผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการ เป้าหมายจะต้องไม่เปลี่ยน แต่ว่าวิธีการตอบสนองต่างๆ จะสามารถเปลี่ยนได้เสมอนะครับ และที่สำคัญจงตอบสนองอย่างผู้เลือก คุณสามารถเปลี่ยนความคิดของคุณได้ เปลี่ยนวิธีการสื่อสารของคุณได้ เปลี่ยนภาพต่างๆ ที่ฝังอยู่ในหัวคุณได้ ภาพของตัวคุณเองกับโลกใบนี้ยังไงล่ะครับ และคุณสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนสิ่งที่คุณทำ จริงๆแล้ว นั่นก็คือสิ่งที่คุณเนี่ยควบคุมได้ทั้งหมดเลย แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่เนี่ยถูกครอบงำโดยนิสัยของตัวเอง ที่เรียกว่า comfort zone จนไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ยอมติดกับการตอบสนองเดิมๆที่ถูกวางเงื่อนไขเอาไว้ ว่าฉันต้องเป็นแบบนั้น เป็นแบบนี้ เรามีการตอบสนองอัตโนมัติต่างๆ ที่ล้วนอยู่นอกเหนืออำนาจควบคุมของเรา คุณจะต้องเรียกอำนาจควบคุมความคิดของคุณ ภาพในใจของคุณ ความฝัน และสร้างวิมานในอากาศของคุณ รวมถึงพฤติกรรมของคุณกลับคืนมาครับ ทุกอย่างที่คุณคิด พูดและทำ จำเป็นต้องออกมาอย่างจงใจ และสอดคล้องกับจุดมุ่งหมาย ค่านิยม และเป้าหมายของตัวคุณเอง โดยสรุปแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบผลลัพธ์ จงเปลี่ยนการตอบสนองของคุณ และจงรับผิดชอบชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการที่คุณเนี่ยเลิกบ่น เลิกโทษ เลิกมีข้ออ้าง เลิกแก้ตัว แล้วหันมารับผิดชอบว่าเรามีส่วนร่วมทั้งสำเร็จและล้มเหลวในชีวิต จากนั้นก็ชัดเจนในเป้าหมายที่คุณต้องการว่าคุณต้องการอะไร และสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลศาสตร์ความสำเร็จ โดยเฉพาะของโทนี่ โรบินนะครับ เรามี preview นะครับในรอบสดอีกแล้วนะครับในโปรแกรม Zoom เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคนที่อยากจะเห็นโครงสร้างทั้งหมดที่โทนี่ โรบินได้พูดไว้ในพลังไร้ขีดจำกัดครับ Ultimate Success Formula ซึ่งมีประมาณ สามถึงห้า ขั้นตอนนะครับที่คุณสามารถนำไปใช้กับชีวิตคุณได้เลย และแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์นะครับเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรียนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ครับ เรียนในโปรแกรม Zoom ในระบบออนไลน์นะครับ เรียนในที่บ้านของคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ